The 33 2015 ใต้นรก 200 ชั้น สร้างขึ้นจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปี 2010 ในชิลี เมื่อคนงานเหมือง 33 คน ถูกฝังทั้งเป็นจากการถล่มอย่างรุนแรงของเหมืองทองและทองแดงอายุ100 ปี ที่มีความลึกเท่ากับตึก 200 ชั้น ภายในจะบอกเล่าเรื่องราวถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาทั้ง 33 คน ต้องติดอยู่ใต้เหมืองที่อากาศน้อยยากต่อการหายใจ เสบียงอาหารที่น้อยลง และความเครียดที่เพิ่มมากขึ้น ทีมงานจากนานาประเทศทำงานทั้งวันทั้งคืนด้วยความพยายาม และความเต็มใจในการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายใน ขณะที่ครอบครัวและเพื่อนฝูงของคนเหล่านั้น รวมถึงผู้คนนับล้านล้านทั่วโลก ต่างรอคอยจับตาดูด้วยความกระวนกระวาย เพื่อมองหาสัญญาณของความหวังใด ๆ ที่ยังคงเหลืออยู่ The Finest House 2016 ชั่วโมงระทึกฝ่าวิกฤตทะเลเดือด เรื่องจริงของเหล่าวีรบุรุษนักกู้ภัย ที่ช่วยคนจากเหตุการณ์เรือล่มครั้งสำคัญในปี 1952 มีพายุลูกใหญ่พัดเข้าสู่นิวอิงแลนด์ จนเมืองที่อยู่ติดตามชายฝั่งเสียหายหนัก รวมถึงเรือบรรทุกน้ำมัน SS Pendleton ที่กำลังมุ่งหน้าไปบอสตันเช่นกัน พายุมีความรุนแรงมาก จนกระทั่งตัวเรือได้รับความเสียหายจากคลื่นหักออกเป็นสองท่อนทำให้ลูกเรือติดอยู่ในนั้น 33 ชีวิต ที่สำคัญคือพวกเขามีเวลาเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่เรือจะจม โชคยังดีที่พวกเขาสามารถติดต่อสถานีหน่วยป้องกันชายฝั่งอเมริกาในซานทาม รัฐแมสซาชูเซตส์ ซึ่งนายสถานีในขณะนั้น พันจ่าเดเนียลคราฟต์ได้ตัดสินใจส่งเรือกู้ชีพออกไป กัปตันเบอร์นี่เวเบอร์ รับหน้าที่ควบคุมเรือ รวมกับเจ้าหน้าที่หน่วยช่วยเหลืออีก 3 คน มุ่งหน้าออกสู่ทะเลกว้าง แม้จะรู้ว่าพวกเขาอาจเอาชีวิตไปเสี่ยงภัย และมีโอกาสรอดกลับมาเพียงน้อยนิดก็ตาม World Trade Center 2006 จากเหตุโศกนาฏกรรมเครื่องบินชนตึก World Trade Center ที่ทำเอาคนทั้งโลกสะเทือนเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2001 บอกเล่าเรื่องราวอีกด้านของทีมตำรวจกู้ภัย ที่พร้อมเข้าช่วยเหลือทุกคน แต่กลับต้องเป็นผู้ประสบภัยเสียเอง เมื่อจู่ๆตึกสูงก็ถล่มลงมาอย่างกระทันหันทำให้เจ้าหน้าที่สองนาย ติดอยู่ใต้ซากตึกซ้ำยังได้รับบาดเจ็บจนขยับไปไหนเองไม่ได้ ระหว่างรอความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยข้างนอก พวกเขาต้องสร้างความหวังเพื่อต่อลมหายใจให้ตัวเอง และมีชีวิตรอดออกไปให้ได้ The Revenant 2016 เป็นการบอกเล่าเรื่องราวจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปี 1823 ของนักเดินทางชาวฟิลาเดลเฟียวัย 50 ปี ฮิว กลาส ผู้สมัครเข้าร่วมเดินทางสำรวจแม่น้ำมิสซิสซิปปีของกัปตันแอนดรูว์เฮนรี่ พร้อมกับลูกชาย ก่อนที่กลาสจะถูกหมีกริซลี่ทำร้ายปางตาย กลาสกลายเป็นตัวถ่วงคณะเดินทางให้ล่าช้าลงในทันที แต่แล้วเพื่อนของเขา จอห์น ฟิตเจอรัลด์ ผู้เคยเป็นอาชญากรและหนีมาอยู่ในคณะสำรวจ กลับได้สังหารลูกชายของกลาสพร้อมทั้งจับเขาฝังดินทั้งเป็น และทิ้งเขาไว้ตามลำพัง ท่ามกลางป่าที่ห่างไกลจากผู้คนกว่า 200 ไมล์ เพื่อทำให้ปัญหาการเดินทางจบลง ไฟแค้นถูกสุมขึ้นกลางอกของกลาสจากการถูกทรยศและการถูกพลัดพราก สิ่งสำคัญเพียงสิ่งเดียวในชีวิตก่อเกิดเป็นพลังฮึดสู้ และทำให้เขาลุกขึ้นมาจากหลุม เพื่อชำระแค้นครั้งนี้ โดยไม่มีใครเคยพึงระวังเลยว่า เบื้องหลังของกลาสนั้นเคยเป็นใครมาก่อน